ทางที่พัดไปดีกว่า
เอาอาตันนะ
เวน
นี่ตันโอเค
ตันเหรอ
ไป กลับ
แล้วก็กลับเลยมั้งได้ของชิ้นหนึ่งก็ยังดีวะกลับไปขายของกันดีกว่า
เดี๋ยวจะลองดูกันเผื่อบางทีประตูที่เรามันเปิด
คือมันต้องมีกุญแจอะ เฮ้ย
มีมีคนมีคนเล่นลิฟต์มีคนกดลิฟต์เฮ้ยเสียงตรงเหี้ยอะไร
กูไปเลย ผมรู้ว่าคุณอาจจะคิดว่าผมเป็นคนเหี้ยแต่นั่นแหละ ผมก็ไม่ได้เหี้ยขนาดนั้นนะ First Blood โอเค
โอ้ยเอก
ไอ้เอกไอ้เด็กเหี้ย ไอ้เด็กเหี้ย
โอ้ยเอกไอ้เหี้ย
ไอ้เด็กเหี้ย
ดองตาย
มึงรู้ไหมมึงทำให้พัดตายไอ้เด็กเหี้ย มึงมันไอ้เด็กเหี้ย
กูกูกูก็ว่าอยู่ใครกดสิว่ากูกับพี่โปวิ่งหันไปเจอเอาเหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย กดลิฟต์เท่าไหร่ไม่ว่าได้ยินเสียงตึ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 ง ไอ้สัตว์แล้วหันไปดูไอ้เหี้ยลิฟต์ไม่อยู่แล้ว ไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้สัตว์เอก
ไอ้เด็กเหี้ย